คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีช่องใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีชื่อว่า Oil Craft กันนั่นเอง ซึ่งภายในช่องนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเล่นเกม Minecraft ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเกม Minecraft แล้วก็ชอบผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องใหม่ของเราโดยมีชื่อว่า Oil Craft กันนั่นเอง โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ Victory Cat กันนั่นเอง
Victory Cat กันนั่นเอง
แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม
<chuckles>
Minecraft กันนั่นเองแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมเกมเมอร์โกดฮะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับครับผม
เย
เอ้มาแล้วก้ลับมาแล้ว
หลังจากที่เกมเมอร์โกดนะฮะได้เสียงหายไปนะฮะคุณผู้ชม
อืม ใช่ผมใช่แล้วเป็นอินไปแล้วครับ
เอ่อหาย หายแม่งทั้งเดือนเลย
ผมผมกำลังจะลอกเลียนแบบอินครับ
เฮ้ยนี่มึงกำลังลอกเลียนแบบ
น้องอิน
editor กูเหรอฮะโกนะ
ใช่ กำลังลอกเลียนแบบ
โอเคแล้วสำหรับภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไอ้โกดกลับมานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไอ้โกดนะฮะไป
<laughs> ครับผม ครับ
survival กันภายในเกม Minecraft นั่นเองอ่าไปโกดถ้างั้นเดี๋ยวเราไปผจญภัยภายในหมู่บ้านโง่ๆนี้กันเลยดีกว่า
ครับผม
Let's go ไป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 ี่ไป
น อ่า let's go
โอเค เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด
ครับผม
subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะครับเขาบอกว่าภายในหมู่บ้านเนี้ยนะโกนะมันจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งเว้ยซึ่งภายในกล่องนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างเว้ยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำการ craft ได้ใช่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 เพราะฉะนั้นนะโกดมึงจะต้องหาของเว้ยมึงต้องหาของก่อนนะเออไอ้โกดโกดขึ้นไปดูบนนู้นดีกว่าเดี๋ยวกูลองดูแถวนี้ซิว่าแถวนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง
ได้เลยครับ ฮะ ครับผม ใช่เหรอ เจ๋งว่ะ ได้ได้ได้ มีอะไรไหมนะ
อ๋อแถวนี้ รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะโกนะ
อืม มีอะไรไหมไม่มีโอ้โหเนาะ
แม่งไม่มีอะไรเลย <laughs> อุดมสมบูรณ์ยังไงวะแม่งไม่มีอะไรเลยโอเคอ
นั่นน่ะสิ มีปะ
ันนี้เรามีแต่อาหารวะโกดเอาไหมเอาอาหารไหมสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเผื่อเผื่อเผื่อเราจะได้ใช้อะไรประมาณนี้นะโกนะโอเค
โอ้โห เออมาเลยเลย
อ่าเรียบร้อยเอ้ยโกดมึงหาทุกหลังยังวะเนี่ยทำไมเราไม่เจอของเลยวะมึงต้องไปหาเพิ่มนะ
โอ้โห ก็ บ้านที่เปิดบ้านที่เปิดไว้นั่นแหละเปิดแล้ว
เอ่อปราสาทอะมึงไปหาปราสาทยังไปหาปราสาทก่อนไปโกดไป
โอเค
มึงต้องไปหาปราสาทก่อนปราสาทอยู่ด้านไหนด้านด้านไหนด้านนู้นโอเคด้านนู้นนะเฮ้ยโกดด้านซ้าย
มีสองอ่ะมีสองภาษา อะ
<laughs> What the fuck
เอาอีกแล้วเหรอ ฮะ อีกแล้วเหรอ
โอ้ มันเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะมีเวทมนต์นะฮะคุณผู้ชม
ดื้อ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 
เอ้ย แต่ว่าอันนี้เราเข้าบ้านได้นะเราเข้าบ้านได้นะโอเค
เออได้ได้ได้เฮ้ยโดนต้องโดน
แต่ว่าในบ้านหลังนี้มันก็ไม่มีอะไรปะโกด
โอ้โหอะไรวะ
เอ้ยไอ้บ้านหลังนี้ก็มีส่วนเลยเนี่ยแต่ว่ามันโดนมาแค่แบบเฉียดๆอะไรประมาณนี้นะโกดนะแต่ว่ามันก็ใช่มันก็ไม่โดนอะไรสักเท่าไหร่เลยไอ้โกดลองไปดูตรงปราสาทดิว่าบนปราสาทเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวกูดูข้างล่างให้นะโกดนะอ่
โอ้เพื่ออะไรอ่ะ โอเค
ลองดูหลังนี้สิคุณผู้ชม
ตืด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 
หลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมเป็นไงในปราสาทมีอะไรไหมข้างบนมีอะไรบ้างไหนลองดูซิลองเราต้องดูแบบว่าทุกถี่ถ้วนนะครับคุณผู้ชมเผื่อเราจะเจอของอะไรบางอย่างนะฮะ
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ ไม่เห็นมีเลย
มีปะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมโอเคถ้างั้นมึงลงมา
ใช่
<laughs> ลงมาลงมาในเมื่อข้างบนมันไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นกันบ้างแล้วปราสาทด้านนู้นไหนโกดมึงไปดูยัง
ลงกำลังกำลังลงกำลังลงกำลังลง ยังยังยัง
โอเคถ้างั้นไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาของกันต่อนะฮะ
วิววิ่งไปวู้
เนื่องจากว่าของชิ้นนี้นะโกดนะมันเป็นของที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยภายในเกม Minecraft นะฮะเราเลยจะต้องหาให้ทุกหลังแล้วก็ต้องหาทุกถี่ถ้วนนะฮะต้องหาทุกถี่ถ้วนเป็นยังไงวะ
เลย โอ้เอาว่ะ
<laughs> ต้องหาอย่างถี่ถ้วนนะฮะ
ป๊าบ
ถ้าเกิดเลยไปมีอะไรเปล่าวะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรมี
เจอของแล้วเหรอ
ที เอ็น ที ด้วยอ่ะ
เอ้ยเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บมาลงมาลงมาลงมาเก็บไม้หมดเก็บไม้หมดเก็บไม้หมดโกดเก็บไม้หมดเก็บไม้หมดโอเคเก็บไม้หมด
เอโอ้โหโอ้โหเนี่ย อ่ามาแล้วมาแล้ว
รู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับชมไอ้โกดมันเจอของไปที่เรียบร้อยแล้วไหนดูซิโกดว่าเราเจออะไรกันบ้างโอ้
นี่
ที เอ็นทีบล็อกขาวโอ้
นี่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 
โคตรดีเลยโกดเอ้ยโกดแต่ว่ากลัวไปอ่านหนังสือมาเว้ยเขาบอกว่าไอ้ของพวกนี้น่ะเราสามารถทำการ
อ่ะ
craft ได้แต่ว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องมีโต๊ะ
ใช่เหรอ
craft ก่อนเว้ยโกดเพราะฉะนั้นอ่ะ <laughs> เราเรายังไม่มีโต๊ะ
โอเคครับ
craft นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเออเราหาไม้กันสักหน่อยหนึ่งนะฮะเอามาสักบล็อกหนึ่งอ่าโอเคโอเคโอเคอ่าหลังจากนั้นนะครับเราแปรรูปนะฮะแล้วก็อ่าวางโต๊ะ
อ่านิดนึงครับโอเค
craft ไปโอเคโกดดูเหมือนกับว่าเราจะต้องทำการแบ่งส่วนนะนะให้แบ่งเป็นเท่าๆกันนะโอเคไหมเราต้องแบ่งกันเท่าๆกันนะนะไออุปกรณ์ที่มึงได้มาเข้าใจไหมอันนี้ได้มาสองนะฮะโอเคหนึ่งนี่ไงสองโอเค
อ่า
มากด
นี่แหละครับตามนี้ครับผม
เท่าที่กูเท่าที่กูดูมานะอย่างแรกเลยนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยวางเจ้าตัว
อ่า
redstone นะนะไว้ด้านล่างตรงกลางไว้กด
เลสโตน ล่างกลางโอเคล่างกลาง
อ่ะฮะและตรงกลางสุดเลยนะให้เราวาง ที เอ็น ที ไว้กดหลังจากนั้นไอ้สีขาวเนี่ยนะวางไว้ซ้ายขวาของข้างๆ ที เอ็น ที นะกดนะแล้วก็ตรงกลางด้านบนนะนะให้วางขนมคุกกี้เว้ยอ๋อ
อ่ะแล้วก็ เฮ้ย
เราได้อะไรกันมาวะเนี่ยโกดโอ้
โอเคโอ้โห
What the fuck คุณผู้ชม
อ่า
โอ้ยเฮ้ยกดเดี๋ยวก่อน oh no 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 เฮ้ยกดกดกดเราลองเราลองไอ้นี่ก่อนกดเราลองเอ่อยิง golem เนี่ยกดกดมินี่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 เฮ้ยนี่มิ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 นี่เราไปยิง golem กันดีกว่านะครับ
อ้าวตัวแตกตัวแตกเหรอวะ
เฮ้ยนี่ golem อยู่นี่ golem อยู่นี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 ่กดกดยิงอะไรเงี้ย
เอาเหรอ โอ้โหเลย
นี่แน่โอ้ โอ้โห นี่แน่โอ้ อารมณ์เหมือนกับว่าเวลามันยิงออกมามันเป็นขนมคุกกี้เลยนะเว้ยโกด
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมฮะผมคิดว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นอุปกรณ์ทำลายล้างสูงสุดๆไปเลยนะฮะเฮ้ยนี่เวลาเราถือนี่เหมือนกับเราถือแบบพวกบาซูก้าอะไรประมาณนี้เลยนะโกดนะ
ใช่ โอ้โห ใช่ใช่บาซูก้าใช่เลย
ผมคิดว่าตอนนี้เราสองคนน่าจะตายกันเอง
ใช่ใช่
เฮ้ยโกดโกดมึงจะไฟยังอ้าว shit oh my god oh my goodness
อะไรกันวะ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเรายิงไอ้เนี่ยไอ้ตัววิลเลจอะได้ไหมเราลองยิงชาวบ้านดิกดเราลองยิงชาวบ้านสักคนหนึ่งนี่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 หนึ่งสอง
เออเขาอยู่ไหนวะ
สาม
อ้าว อะไร
ทำไมกูกระเด็นเองมากด นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ โห อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิงแบบ
อ๋อมีคลิปมันมี creeper ตัว creeper โผล่ด้วยดิ
ใช่เหรอแสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรายิงแบบรัวๆนะฮะคุณผู้ชมมันน่าจะทำร้ายเราเองด้วย
อ้าว โอ้โห โอ้
เฮ้ยโกดเราลองยิงบนภูเขาดิโกดยิงบนภูเขานู่นภูเขาด้านซ้ายอ่ะโกดยิงภูเขาด้านซ้ายภูเขาด้านซ้ายด้านนู้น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 ว้าว
อะไรวะ อะไรครับเนี่ย
นู่นนู่นนู่นไอ้ภูเขาที่มีหิมะนู่นนะโกดนู่นนู่นนู่น
โอ้โห อ่าลองลองดูลองดูนะ
ยิงนะหนึ่งสองสามลองดูดิได้ปะได้ปะโดนปะเฮ้ยโดนว่ะโกดเอาว่ะโดนว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นอุปกรณ์ที่น่าจะทำลายล้างโคตรๆเลยนะโกดอะเอา
โอ้
มึงตายกันเหรอเนี่ย
ต้องต้องไปยิงต้องไปยิงกลางน้ำอ่ะ
อ๋อเออว่าลองยิงกลางน้ำดูเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองยิงไอ้นี่วะนี่นู่นนู่นนู่นโกดถ้ำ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 ว้าว
ถึงจะถึงจะแบบถึงจะแบบลงมาปุ๊บก็ โดนคุกกี้โดนคุกกี้เล่น
โอเคโอ้เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราระเบิดเนี่ยโกดเราอยู่ในน้ำแต่คือยังไงเราก็ไม่มีวันตายอ้าว
อ๋อมันโดนระเบิดไอ้นี่
เราไม่มีวันตาย
โดนระเบิดกระทบ โดนระเบิดกระทบกระทบเออกระทบไปเลยแบบตาย
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองนะฮะคุณผู้ชม เอ้ย no ไอ้โกดมึงบินอีกแล้ว ชีวิตมึงแม่งเอ้ยแล้วเกิดเรายิงใต้ใต้น้ำอะโกดถ้าเกิดแบบเราเราอยู่ใต้น้ำอะเราลองลองลองอยู่ใต้น้ำนะครับคุณผู้ชมโอเค
โอ้โห เล่น เออเออเออว่ะ ลองดิลองดิ
แล้วเราลองยิงไปข้างนอกโอ้ เราอยู่ใต้น้ำเราก็ตายว่ะโกดไหนโกดมึงลองลงมาอยู่ใต้น้ำดิโกดลองลองมาอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวเราลองจะให้โกดนะครับผู้ชมมาอยู่ใต้น้ำกันนะครับแล้วเราลองใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ดูนะฮะว่าไอ้โกดจะตายหรือเปล่ามึงไปอยู่ใต้น้ำกับโกดลองไปอยู่ใต้น้ำ
เอ้า โหเล่นยากว่ะ โอเคป่ะ ลอง โอเคป่ะและอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ
ไปไปไปใต้น้ำไปใต้น้ำ
อุปกรณ์ชิ้นนี้นวัตกรรมใหม่ใน Minecraft นะครับผม
เออใช่นะฮะมาจากโอ้ ใต้น้ำ
เรียบร้อย นวัตกรรมนี้โอ้โห
แตกไปหนึ่ง อันนี้เป็นนวัตกรรมจากเสี่ยวหมานะคุณผู้ชมไม่ใช่เสี่ยวมี่
<laughs>
อันนี้เป็นของต้องห้ามนะคุณผู้ชมที่เรายังเออเหมือนกับว่ายังไม่ผ่านมกนะฮะแต่ว่า
โอ้โห
เรา เรามาอยู่ภายในเกม Minecraft ซะแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็เราอยู่ใต้น้ำนี่เราลงไปใต้น้ำโอ้
เสี่ยว เสี่ยวเสี่ยวหมา
ใต้น้ำเลยเออนั่นแหละ
เอือ
นี่ขนาดไอ้โกดอยู่ใต้น้ำอ่ะคุณผู้ชมไอ้โกดยังตายอ่ะแสดงว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะโกดนะคือมันจะไม่ได้ยิงแล้วเกิด
โอ้
damage อย่างเดียวเท่านั้นนะแต่ว่ามันก็สามารถทำร้ายอะไรหลายๆอย่างได้นะฮะรวมถึงคนยิงด้วยซ้ำนะฮะคุณผู้ชม
เอาลองดู อ๋อ เออ แตกเลือดแตก
แตกไปหนึ่งครับคุณผู้ชมโอ้โห
สวยครับพี่สวย
เป็นไงโกดสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นี่เราให้กี่ดาวกันดีวะโกดอ้าว
ให้ ห้าดาวครับผม
ให้ห้าดาวนะนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อ้าว
เฮ้ยโกดถ้าเกิดสมมติเรากด shift อะกด shift แล้วแบบยิงลงพื้นแบบรัวๆๆๆๆอย่างเงี้ยเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก่อนนะรอใจเย็นอ้าว
อ่ะลองดูลองดู
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาสานฝันในโกต่อนะฮะโอ้
โอ้โห
ถ้าเกิดเป็นหินน่ะคืออุปกรณ์ชิ้นนี้คือมันยิงไม่ไปเลยเว้ยเห็นนะเห็นนะ
ว่า เออว่า
ใช่ไหมคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเป็นดินนะคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้น่ะคือมันจะทำให้เราน่ะสามารถระเบิดได้อะไรประมาณนี้
เออใช่ใช่ นี่นี่เรานี่เราปั๊มคุกกี้อยู่เนี่ยปั๊มคุกกี้อ่ยู่
ใช <laughs> ปั๊มคุกกี้แต่นี้กูมีคุกกี้หลายกองมากอะโกดนะ <laughs> โอ
เอาเราห้ามยิงลง้พื้นเหรอหรือว่าอะไร
ใช่คือเราห้ามยิงหินนะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเรายิงหินเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถแตกได้แต่เกิดเป็นดินเนี่ยโกดคือเราสามารถที่จะแตกได้ทุกเมื่อเลยเว้ยเห็นไหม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 เออเฮ้ยโกดโกดโกดมีชาวบ้านมาว่ะชาวบ้านสงสัยปะโกดเอาไหมเอาไหมสักทีนี่นี่แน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 ่ <laughs> แล้วทำไมกูกระโดดเองด้วยวะโกด
นั่นดิ
what what ไอไออุปกรณ์เสี่ยวหมานี่มันค่อนข้างจะเน่าเฟะมากๆเลย
ก็เดียววะ
โอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม มันเป็นอุปกรณ์ที่ไอ้นี่อยู่ครับ
ใช่สรุปแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้โค้ดมึงให้กี่ดาวนะมึงให้กี่ดาว
ให้ให้อะไรดิให้สามพอ
ห้าดาวใช่ไหม ให้สาม <laughs> ไอ้โค้ดเราลอง
ยังยัง ยังขัดขัดอยู่อ่ะ
ไอ้โค้ดเราเราเราลองยิงพร้อมกันเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิโอ้โห ลงน้ำโค้ดลงน้ำโอ้โหคุณผู้ชมฮะโค้ดเราลองมาลองยิงพร้อมกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราเราเราหันหน้าเข้าหากันนะแล้วเรายิงพร้อมกันนะโค้ดนะนี่นี่เอานะเอายิงลงพื้นก็ได้หนึ่ง
เอาไป โอเคปะ โอเคปะ อ่ะ โอเค
สอง
ต่อ
สาม <laughs> โอเคก็สำหรับภายในวันนี้นะคุณผู้ชมสำหรับเราก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับ
ครับผม ยิงผ่านเลยยิงผ่านตัวได้ด้วย
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะฮะหรือว่ากด subscribe พวกเราสองคนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม